สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องล่าสุดของ Google กับ Alphabet กันนะคะ มีเรื่องน่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องการเงินที่แบบโหทะลุเป้าไปเยอะ แต่ก็มีเรื่องท้าทายเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่อง AI ที่กำลังฮิตๆกันอยู่ เรามีข้อมูลสรุปจากหลายที่เลยนะคะ ทั้งข่าวหุ้น ข่าวเทคโนโลยี แล้วก็มีเรื่องคดีความด้วยเกี่ยวกับ AI Overviews แล้วก็สเปคของ Pixel 10 ตัวใหม่ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยค่ะ ให้มันเข้าใจง่ายที่สุด มาดูกันว่าภาพรวม Google ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่เรื่องแรก เรื่องใหญ่เลย Alphabet มูลค่าบริษัททะลุ 3 ล้านล้านดอลลาร์ โห นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครั้งแรกเลย เป็นตัวเลขที่แบบ โอ้โห มาก ๆ ครับ มันก็สะท้อนว่าตลาดเชื่อมั่นมาก ๆ เลยนะ ส่วนสำคัญก็มาจากเรื่อง AI นี่แหละครับ คือไม่ใช่แค่ตัว Gemini ที่ฮิต ๆ ใน App Store นะ แต่มันเป็นภาพรวมใหญ่ที่นักลงทุนมองว่า Google เขาเอาจริงเอาจังมากกับการเอา AI เข้าไปในทุกอย่างเลย ทั้ง Search Cloud Hardware มันเหมือนเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยครับ ที่ขับเคลื่อนการเติบโต
เป็นเรื่องกฎหมายตามมาเหมือนกัน ได้ยินว่ามีคดีเรื่อง AI Overviews ที่น่าสนใจเหมือนกัน เรื่องนี้มันเป็นยังไงเหรอคะ
ครับ คือเป็นคดีที่ทาง Penske Media Corporation หรือ PMC นะครับ ที่เป็นเจ้าของ Rolling Stone Variety อะไรพวกเนี้ยเขายื่นฟ้อง Google ไปเมื่อเร็วๆนี้เอง ประเด็นหลักๆ ก็คือเขาบอกว่า ไอ้ฟีเจอร์ AI Overview อะครับ ที่ Google เอามาสรุปเนื้อหาให้เราอ่านตรงหน้าผลการค้นหาเลยน่ะ มันไปดึงเนื้อหาดึงบทความของเขามาใช้ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
อ๋อ เหมือนกับว่าพอคนได้อ่านสรุปจาก AI แล้วก็อาจจะไม่ต้องคลิกเข้าไปอ่านในเว็บจริง ๆ แล้วแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่เลย PMC เขาอ้างว่า พอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย traffic คนเข้าเว็บเขาก็ลดลงเยอะเลย รายได้จากโฆษณาหรือพวก Affiliate Link ก็หายไป เขาบอกว่าลดไปกว่า 1 ใน 3 เลยนะ เทียบกับช่วง peak ๆปี 2024 และที่น่ากังวลกว่านั้นคือ PMC เขาชี้ว่า Google อาจจะกำลังใช้ความได้เปรียบที่ตัวเองครองตลาด Search อยู่แล้วเกือบ 90%ในอเมริกา มาเหมือนบีบๆให้สำนักข่าวยอมให้ใช้เนื้อหา ไม่งั้นบทความอาจจะไม่โผล่ใน Search ปกติอะไรแบบนี้ ซึ่งแท้จริงนี่ก็อาจจะเข้าข่ายแบบใช้อำนาจเหนือตลาดได้เลยครับ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วทาง Google เขาว่ายังไงบ้างคะเรื่องนี้
ฝั่ง Google ก็แย้งมานะครับว่าจริง ๆ แล้ว AI Overviews เนี่ยมันช่วยให้คนหาข้อมูลได้เร็วนะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่ามันช่วยกระจาย traffic ไปเว็บต่างๆ ได้หลาย ๆ กว่าเดิมด้วยซ้ำ คดีนี้มันเลยเหมือนเป็นการสู้กันระหว่างเรื่องลิขสิทธิ์กับหลักการที่เรียกว่า fair use หรือการใช้งานอย่างเป็นธรรมนะครับ คือกฎหมายมันอนุญาตให้ใช้เนื้อหามีลิขสิทธิ์ได้นิดหน่อย ถ้าเป็นการวิจารณ์ รายงานข่าวอะไรแบบนี้โดยต้องไม่ขออนุญาต แต่ก็ต้องมาสู้กับข้อกล่าวหาเรื่องผูกขาดด้วย ผลคดีนี้สำคัญมากครับ อาจจะส่งผลไปถึงแนวทางที่ Google ทำกับคนทำคอนเทนต์ทั่วโลกเลยก็ได้
ค่ะ เรื่องกฎหมายนี้น่าติดตามจริง ๆ แต่ถ้ามองในมุมคนใช้ทั่วไปอย่างเราๆ สิ่งที่ใกล้ตัวจับต้องได้ก็คงเป็นพวกผลิตภัณฑ์ใหม่ อย่าง Pixel 10 ที่เพิ่งเปิดตัวนี้ก็เห็นว่าเน้นเรื่อง AI เยอะเหมือนกัน มีอะไรเด่นๆบ้างคะ เห็นว่าใช้ชิป Tensor G5 ตัวใหม่ด้วย
ใช่ครับ ตัวชิป Tensor G5 เนี่ยเป็นตัวใหม่เลยผลิตด้วยเทคโนโลยี 3 นาโนเมตรจาก TSMC ซึ่ง Google เคลมว่าเร็วกว่าเดิมในการประมวลผล AI บนมือถือเนี่ยถึง 60%เลยนะครับ เทคโนโลยี 3 นาโนเมตรนี่ก็น่าสนใจนะครับ คือมันหมายถึงว่าน่าจะอัดทรานซิสเตอร์ได้เยอะขึ้นในชิปขนาดเท่าเดิม ซึ่งตามทฤษฎีมันก็ควรจะแรงขึ้นประหยัดไฟขึ้น แต่ก็ต้องรอดูการใช้งานจริงด้วยครับว่าเรื่องจัดการความร้อนที่อาจจะเพิ่มขึ้นตามมาเนี่ย Google ทำได้ดีแค่ไหน
เร็วกว่า 60%นี่ฟังดูเยอะมาก ๆ เลยนะคะ แต่ในแง่การใช้งานจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน มันจะแบบเปลี่ยนประสบการณ์ไปเลยไหมคะ หรือว่าจะเด่นแค่ตอนใช้ AI หนัก ๆ อะไรแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ ผมว่าประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นเนี่ย น่าจะเห็นผลชัดๆ เลยกับฟีเจอร์ AI เฉพาะทางนะครับ เช่น การแต่งรูป ประมวลผลภาพ หรือฟีเจอร์ใหม่อย่าง Magic Cubes ที่ช่วยแสดงข้อมูลที่เกี่ยวข้องตอนเราใช้แอปอื่น ส่วนการใช้งานทั่วไปมันก็คงลื่นขึ้นแหละครับ แต่อาจจะไม่ได้ต่างแบบโอ้โห ขนาดนั้นมั้งครับ คงต้องรอผลทดสอบจริง ๆ ดูอีกที นอกจากชิปแล้วจุดเด่นอื่นของ Pixel 10 รุ่นธรรมดาก็คือ กล้องหลังมี 3 ตัวแล้วนะครับ ให้เลนส์ telephoto ซูม optical 5 เท่ามาด้วยเลย
อ๋อ มี telephoto มาให้ในรุ่นธรรมดาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ก็มี 48 MP หลัก 13 MP Ultra Wide แล้วก็ 10.8 MP Tele 5x แบตก็ใหญ่ขึ้นด้วย แต่ก็มีจุดสังเกตเหมือนเดิมนะครับ เช่น การชาร์จแบบเสียบสายอย่าง 30 วัตต์ อาจจะยังไม่เร็วเท่าเจ้าอื่น แล้วก็เรื่องความเป็นส่วนตัวที่มากับ AI ที่มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็มีทั้งจุดเด่นที่น่าสนใจ แล้วก็มีข้อสังเกตที่ต้องรอดูการใช้งานจริงกันไป
ครับ แต่ก็มีเรื่องที่น่าชมนะครับ คือการที่เขาพยายามใช้วัสดุรีไซเคิลมากขึ้น แล้วก็การันตีอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ยาวถึง 7 ปี อันนี้ถือว่าดีมากครับ
โอเคค่ะ งั้นสรุปภาพรวมวันนี้ Google ดูจะไปได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องการเงิน มูลค่าบริษัทพุ่งพรวดๆ แล้วก็นวัตกรรม AI ที่เห็นชัด ๆ ใน Pixel 10 แต่ในอีกมุมนึงก็กำลังเจอความท้าทายใหญ่เหมือนกันเรื่องกฎหมายว่า AI เนี่ยควรจะเอาเนื้อหาคนอื่นมาใช้ได้แค่ไหน ซึ่งมันก็กระทบคนทำคอนเทนต์โดยตรงเลย
ใช่ครับครับ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อจากนี้ไปก็คือ พอ AI มันเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งใน Search ในมือถือ หรือในอุปกรณ์อื่นๆ ไอ้เส้นแบ่งของคำว่าการใช้งานอย่างเป็นธรรม หรือ fair use เนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ คือการที่ AI มันไปเอาข้อมูลมหาศาลมาเรียนรู้ หรือสร้างสรุปให้เราอ่านไม่ง่ายเนี่ย มันก็สะดวกสบายสำหรับเราจริง ๆ แหละครับ แต่ถ้ามันไปกระทบโมเดลธุรกิจของคนที่เขาสร้างเนื้อหาต้นฉบับขึ้นมาล่ะ เราจะหาจุดสมดุลตรงนี้ได้ยังไง อันนี้เป็นคำถามใหญ่เลยครับ ที่ยังต้องหาคำตอบกันอีกนานเลยครับผม